บนพื้นที่3มไร่เศษของนางพัฒนาพรมูลสำรวจผู้เคยประสบปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการจำนองขายฝากที่ดินกับเจ้าหนี้นอกระบบโดนไล่ที่ต้องไปขออาศัยอยู่กับน้องชายปัจจุบันได้คืนกลับสู่เจ้าของเดิมแล้วนางพัฒราพรเล่าว่าราวปี2556ครอบครัวเดือดร้อนรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงนำที่ดินพร้อมบ้านไปจำนองขายฝากให้กับคนที่รู้จักในราคา200,000บาทแต่ได้รับเงินมาเพียง1,40 0 0 0บาทลำบากมากค่ะเพราะว่าลูกเรียนพร้อมกัน3คนสอสปีสุดท้ายแล้วทีนี้ค่าเทอมก็คนละหนังหนักถ้าไม่เสียเขาก็จะไม่จบเราก็อยากให้ลูกเราจบมีงานทำเพราะว่าถ้ายืดเยื้อไปอายุ อายุลูกก็จะมากขึ้นไปใช่ไหมคะมเพราะว่าพ่อหาเงินคนเดียวเขาก็ลำบากเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อให้ลูกได้ออกมาทำงานแต่ตอนนี้เขาเขาทำงานหมดแล้วสามปีให้หลังโดนฟ้องร้องจนติดคุกในข้อหาบุกรุกที่ดินเจ้านี้แจ้งว่าให้นำเงินมาไถ่ถอนเป็นจำนวน1นึ่งล้านห้าแบาทแต่ตนเองไม่มี จนกระทั่งเห็นข่าวนายกรัฐมนตรีเข้าช่วยเหลือชาวจังหวัดกาลสินลายหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกับตนเองและทราบว,ว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดหนองคายจึงร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐและอีกหลายภาคส่วนจนเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาประนอมหนี้สามารถไถถอนบ้านและที่ดินมาได้ด้วยเงิน5 0,000 0บาท อยากของคุณท่านอายการนงลงแล้วก็อา,อายการนงลงศิลสันแล้วก็ท่านเลอศักดุกสุกแก้วอะคะ่ะ<ม>ถ้าไม่ได้ท่านกับทีมงานของท่านอะ<ม>ดิฉันกับยายกับแม่กับลูกอะ่ะแย่แน่เลย<ม>เหมือน<ม>เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ว่างี้ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้ตอนนี้ลูกนอนหลับ มีความสุขมีความสุขมากมากเลยทุกวันนี้พัทรพรกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านมีที่ดินทำกินครอบครัควม,มีความสุขและใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแม้ไม่ได้ล่ำรวยแตก่ก็กินอิ่มนอนหลับความสุขกลับมาอีกครั้งหลังจากได้รับความช่วยเหลือเอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ นันพัฒ์แสนตุ้มทีมข่าว NBT North East ีสรายงานจากจังหวัดขอนแก่น